สุดยื้อน้ำตาแห่งความเสียใจนองเต็มหน้า เมื่อปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวนักร้องชื่อดังใบเตยสุธีวันแล้ว เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา วงการบันเทิงได้รับข่าวเศร้า ถึงการสูญเสียบุคคลในครอบครัวอย่างไม่มีวันกลับของใบเตย ท่ามกลางเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากหากย้อนไปเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ใบเตยได้โพสต์ภาพสุดเศร้า เป็นภาพของตัวเองและลุกชาญวิทย์ น้องชายของใบเตย กำลังกุมมือแฟนของน้องชาย ที่นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล และอยู่ในอาการโคม่า พร้อมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า พี่ภูมิแฟนน้องของใบเตย เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม จนศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรง มีเลือดออกในสมองหูและกะโหลกแตก จนต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน แต่ทางใบเตยอยากเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด เนื่องจากทางครอบครัวสันนิษฐานว่าแฟนน้องใบเตยอาจจะโดนรถชน หรือรถเฉี่ยว และฝากถึงสน.รัตนาธิเบศร์และเทศบาลนนทบุรี รับเรื่องดูกล้องวงจรปิดให้ใบเตยด้วยนะคะ ท่ามกลางโลกโซเชียลช่วยเป็นกระบอกเสียงแห่ช่วยแชร์เรื่องราวของใบเตยเป็นจำนวนมากจนได้พบคลิปจากกล้องวงจรปิด ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุพบว่าแฟนของน้องใบเตยถูกรถเก๋งสีขาวขับปาดหน้า ส่งผลให้รถจักรยานยนต์แฟนน้องใบเตยเสียหลักพลิกคว่ำจนอาการโคม่า แต่ทางคนขับรถเก๋งได้ขับรถหลบหนีไป โดยไม่ได้หยุดช่วยหรือจอดรถรอเจ้าหน้าที่ ขณะที่ใบเตยซึ่งขณะนั้นยังไม่ได้ถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำในคดี Forex ที ดี ได้ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับน้องชาย เพื่อหวังรอปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับครอบครัว แถมในอินสตาแกรมของน้องชายใบเตยได้โพสต์ภาพกุมมือแฟนหนุ่มพร้อมข้อความว่าสัญญาว่าจะไม่ทิ้งไปไหน สัญญาว่าจะวางหัวใจบนมือของเธอ รีบกลับมานะที่รัก ทุกคนรออยู่ พร้อมติดแฮชแท็ก Look and Poom ซึ่งเป็นชื่อน้องชายใบเตยกับแฟนของน้องชายใบเตย ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิง ร่วมส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก และขอให้แฟนของน้องชายใบเตย กลับมาหายป่วยโดยเร็วไวกระทั่งเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม กลับได้รับข่าวเศร้า เมื่อน้องชายใบเตยได้แจ้งข่าวร้ายไร้ปาฏิหาริย์ว่า พี่ภูมิแฟนหนุ่มได้จากพวกเราไปอย่างสงบแล้วนะคะ ซึ่งลุกขอขอบคุณคุณหมอและพยาบาล รวมถึงโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทุกคนมากๆที่ดูแลพี่ภูมิ และคนไข้ทุกคนเป็นอย่างดี และขอขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ โดยพิธีสวดอภิธรรมศพจัดขึ้นเป็นเวลา สี่ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ที่วัดบ่อพระอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์แถมใน ไอ จี Story ของน้องชายใบเตย ยังโพสต์ภาพห้องที่แฟนหนุ่มเคยพักรักษาตัว พร้อมกับอีโมจิพนมมือ รวมถึงโพสต์แชทไลน์ที่น้องชายใบเตย ได้ส่งข้อความไปหาแฟนหนุ่ม ที่ขณะนั้นกำลังนอนพักรักษาตัวด้วยอาการโคม่า ทั้งบอกฝันดี เล่าเรื่องราวในแต่ละวันที่เจอ รวมถึงบอกรักแฟนหนุ่ม แม้ข้อความนี้แฟนหนุ่มจะไม่มีโอกาสได้อ่านแล้วก็ตามท่ามกลางเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิง ร่วมแสดงความเสียใจ ต่อการจากไปของแฟนน้องชายใบเตยเป็นจำนวนมาก รวมถึงร่วมส่งกำลังใจให้น้องชายของใบเตยอย่างล้นหลาม พร้อมกับบอกว่าให้เข้มแข็งในทุกๆเรื่อง ซึ่งข่าวสดขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ